พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร โครงการธรรมยาตรา ปีที่ สิบเอ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การธำรงปณิธานสืบสานภารกิจธรรมยาตราในปีที่ สิบเอ็ด ดำเนินงดงาม นำความเป็นสิริมงคลมาสู่ผืนแผ่นดินไทย ผสานทุกดวงใจมายังผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ อนุสรณ์สถานลำดับที่ สี่ วัดโบสถ์บน บางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี ร่วมซึมซับวิถีทางอันประเสริฐของพระผู้ปราบมาร ณ สถานที่เกิดด้วยกายธรรม ในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร นำมหาชนเข้าสู่ช่วงเวลาอันเป็นมงคล เพื่อธำรงพระพุทธศาสนา ประกาศถึงมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ของพระผู้ปราบมาร ที่ท่านได้วางชีวิตเป็นเดิมพัน ค้นคว้าจนค้นพบคำว่าธรรมกายให้หวนคืนมาเป็นแสงสว่างให้แก่ชาวโลก ณ ผืนแผ่นดินแห่งการบรรลุธรรม นำทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งมหากุศล โดยพระเดชพระคุณพระอุดมสิทธินายก รองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี เจ้าอาวาสวัดบางอ้อยช้าง เมตตาเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยพระมหาเถระและคณะพระธรรมยาตรา ร่วมประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ และได้รับเกียรติจากคุณธนวัฒน์ วัฒนวงศ์สิงห์ ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอบางกรวย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยคุณพรประสิทธิ์เจษฎาภัทรกุล รองนายกเทศมนตรีตำบลปลายบาง คุณสมนึกเมฆฉิม กำนันตำบลบางคูเวียง และพี่น้องประชาชนชาวบางคูเวียง รวมทั้งพุทธศาสนิกชนทั่วโลกร่วมประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา ย้ำเตือนกุศลศรัทธาให้งอกงาม อย่างลึกในใจพุทธบริษัท
การงดเว้นจากความชั่วทุจริตทั้งหลายทั้งปวง การบำเพ็ญความดีให้บริบูรณ์เพียบพร้อม และการรักษาใจของตนนั้นให้บริสุทธิ์ ห่างจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน และหลวงปู่ก็สั่งสอน พระสงฆ์ทั้งหลายท่านมาธรรมยาตราก็ถือว่าเป็นการขัดเกลาเป็นการฝึกตน และเป็นการสร้างเสริมบุญกุศลอีกด้วย ขออนุโมทนากับพระสงฆ์กุลบุตรซึ่งบวชอุทิศในพุทธศาสนา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า รูปที่ท่านมีวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญธรรม เพื่อเป็นเนื้อนาบุญแก่ญาติโยมทั้งหลายในขณะนี้ ความงามพร้อมนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยาก และขออำนาจคุณความดีทั้งปวงนี้จงเป็นเพราะปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลายในที่นี้ได้เห็นธรรมและที่สุดให้ได้บรรลุธรรมตามที่เราทั้งหลายได้ตั้งใจปรารถนาไว้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
โอวาทจากท่านประธานสงฆ์ย้ำเตือนใจพุทธศาสนิกชนให้หนักแน่นในคุณงามความดี และในห้วงเวลาอันเป็นมงคลนี้ พระครูวินัยทรอนุวัฒน์อายุวัฒโน เจ้าอาวาสวัดโบสถ์บน ได้รวมใจพุทธบริษัทกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะพระมหาเถระจะได้จุดประทีปโคมเอกจุดความสว่างไสวเป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยคณะประธาน คณะเจ้าภาพและผู้มีบุญ ได้จุดประทีปโคมธรรม จุดต่อแสงแห่งธรรมจากดวงใจสู่ดวงประทีป ถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร น้อมอาราธนาพุทธบารมีและบารมีแห่งมหาปูชนียาจารย์นำชาวโลกไปสู่ความดีงาม ด้วยรัตนะภายในที่สว่างไสวเรืองรอง แสงจากเปลวประทีปส่องสว่างกลางดวงใจพุทธบริษัท นับเป็นมงคลยิ่งที่ได้มารวมใจหยุดนิ่ง ณแผ่นดินที่ท่านได้สละชีวิตเป็นเดิมพัน จนได้บรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และนำมาสั่งสอนด้วยปรารถนาให้มวลมนุษยชาติได้รู้แจ้งเห็นจริง เพื่อขจัดกิเลสอาสวะให้สิ้นไปจากดวงใจ ในช่วงเวลาอันล้ำค่า ท่ามกลางพลังศรัทธาเนืองแน่น พระครูปลัดสุวิทย์ สุวิชชาโภ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้เมตตาถ่ายทอดปณิธานของพระผู้ปราบมาร ซึ่งการค้นพบวิชาธรรมกายของท่าน คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ เป็นหนทางที่จะนำชาวโลกไปพบกับที่พึ่งอันประเสริฐ ซึ่งจะนำไปสู่การหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง ประทีปแห่งธรรมนำดวงใจพุทธบุตรธรรมยาตราได้ตามตรึกระลึกถึงพระผู้ปราบมารด้วยความเคารพเลื่อมใส ขับเน้นแผ่นดินและผืนน้ำให้งดงาม มุ่งหมายบูชาพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้สละชีวิตนำวิชาธรรมกายหวนคืนมาสู่โลก หยุดเป็นตัวสำเร็จกลางกาย เป็นจุดสำคัญหมายสู่เป้า ตัวสมมุติถูกมาลายสลายหมด สำเร็จพระพุทธเจ้าเสด็จเข้านิพพานเกษม